มาพี่น้อง ได้เวลาแล้วก็กินข้าวเช้าตั๊วเฮา มาเด้อพี่น้อง อ่อมงัวก็สุกแล้วจ้า เรียบร้อย นี่ ยายก็ตักมากิน แต่พ่อยายกินนั่นล่ะ ใครอยู่เพิ่นบ่หยาบ พอกินอยู่ ใส่ผักชีลาว ดอกผักกาดขาวปี ใบแมงลัก ดอกฟักทอง ก็มีแต่แนวแซ่บๆ ตั๊ว นี่มันถืกกับอ่อมพี่น้องจ๋า ใส่ปลาร้านัวๆ เติมเกลือนิด น้ำปลาหน่อย ผงชูรสหน่อย ผักอีตู่หอมๆ ส่ำนั่นล่ะ อ่อมแซ่บแล้วพี่น้อง โขลกพริก ตะไคร้ หัวหอมแดง เท่านั้นจบ บางครั้งก็บ่ได้ยากดอกกับข้าว อากาศบด ฝนริน ถ่ายคลิปก็จักว่าแจ้งบ่แจ้งพี่น้องจ๋า หนาวแน่ จักสิเฮ็ดหยังแล้ว แต่นอนเว็นซั่นตั๊วพี่น้องเอ๋ย อากาศแบบนี้ ฝนรินย่อยๆ ตกค่ำดอกงิ้วดอกม่วง เพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ม่วงก็สิจับดี แซ่บอยู่พี่น้อง กินร้อนๆ ซดน้ำโก๊กๆ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า กินข้าวเช้าแบบอากาศบ่ค่อยปานใด จักว่าแจ้งบ่แจ้ง เอาส่งท้ายคำหนึ่งพี่น้องจ๋า ตอนงัวยั่วๆ จ้า